ใหญ่จริงภาพสวยมากเลย
อืมใช
เอออยาก่ดูมากอยากดูต่อแล้วเราได้เห็นการผจญภัยแน่นอนอืม
อ่ะ ต่อ มาแบบครบทีม
อืม
reaction Moana 2ไปเลย มาถึงแล้วอ่ะ ฮะ
จบ
ยัง
<laughs> เหมือนจบเลยอะเมื่อกี้
อืม
เสฉวนอะ
เซบาสเตียนในแอเรียล ภาพสวยจัง
โตแล้ว
มีเรื่อง
มีเหตุอีกแล้ว
<laughs>
ตัวเดิม
ยายตัวแยก
This is a call from the ancestors to sail to new skies and reconnect our people across the entire ocean.
เฮ้ยตอนแรกนึกว่า
อ๋อ
Maui?
แบบใครวะ
Boat snack! Oh!
เอ อ
Boat snack upgrade! Bacon and eggs?
แต่เลยจะ พูดว่าเบคอน
Why didn't you bring the pig last time?
น่ารักออกมาเป็นน้ำจิ้ม
ดีดีใหญ่จริงภาพสวยมากเลย
อืมใช
เอออยาก่ดูมากอยากดูต่อแล้วภาคที่แล้วมันจบด้วยแบบโอเคเอาหินไปคืนเทพฟิติได้แล้วก็
อ่ะ อืม
อืม
ภาคเนี้ยเหมือนจะเป็นการผจญภัย
แบบใดต่อ
อืม
อืม
แบบดูยังไม่ได้บอกอะไรเยอะ
อืมอืม
นะ
อืม
อืม
แบบยังไม่ได้บอกอะไรมากแบบมีแค่แบบร่ำลาครอบครัวละอ่ะยังไงต่อ
อืมแต่ เออแต่เราได้เห็นการผจญภัยแน่นอนแล้วก็ เมาอี
อ่าใช
อืม
แล้วก็ไอตัวป่วนไอไก่กับ
่ โมน้องโม
น้องหมูเนาะเออ
น่ารักน่ารักมาแบบครบทีม
อืม อืม
ความสนุกเหมือนเดิมแน่นอน
อืมให้คะแนนความน่าดู
อื
อืม
มมาโอเค
พร้อม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามห้า
สี่ <laughs> สลับสลับกัน
อ่าทราบกัน
ตามตาม
โอเคสี่แล้วกัน
ลาโลภดูทุกเรื่อง